นี่นะครับ วันนี้ก็มาส่งของที่ ระยองนะครับ เขตระยองกับชลนะครับ รอยต่อกัน ชลแล้วก็ข้ามไประยองนะครับ มันอยู่ ติดกันเลยนะครับ อยู่ระหว่าง3จังหวัดครับ มีจันทร์มีชลมีระยองครับ อยู่ติดกันเนี่ยอยู่ระหว่างกลางกันเลย โรงงานอยู่ในป่า ยางพารานะครับโอ้อยู่กลางป่าเลยนะครับ มากลางคืนนี่โอ้โห นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ย ยังเปลี่ยวเลย กลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ มีแต่สวนยางครับสองฝั่งเลย สวนมัน สวนยาง ตอนเข้ามาตอนแรกคิดว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ ยังงงๆอยู่นะครับโรงงานอะไรจะมาอยู่กลางป่านะครับดู <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ ดูเลย เห็นไหม นี่เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้ ดูดิ ทางนี้ยังมืดเลยครับ โอ้โห แต่สวนยางก็เป็นแถวดีนะครับเป็นแถวเลย นี่มองไปยังเป็นแถวเป็นแถวไปเลย โอ้กี่พันต้นไม่รู้เนี่ย สองฝั่งแล้วเนี่ยนี่ มากลางคืนนี่อุ้ย อันนี้ก็ สวนยาง อ๋อยังมีคนอยู่ต้นนี้ฮะ คนเขาไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้เก็บสับปะรด
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3574
นี่ถึงถนนใหญ่แล้วครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3574
ถึงถนนใหญ่แล้ว กลับคืนสู่ความเจริญ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3574 อีก 1.5 กิโลเมตร
นี่ครับประมาณนี้นะครับ